Seasoning sauce อะมันเนี้ยแหละไม่เป็นไรหรอก
เอาให้ เอาแก้วไม่เห็นแก้วไม่ถ้วยหนึ่งแก้วของโยมก็สงเคราะห์เอาองค์เดียว ตามสถามสภาพมีอะไรแล้วน้ำพริกถ้วยเดียวก็พอ
<laughs> อย่างละถ้วยละถ้วยก็พอ
ไม่ยาก ก็เลย สรุปว่าวันจันทร์ก็ไปบ้านในนั่นแหละเพราะว่า
โอเคจ้ะ
แล้วก็ญาติโยมช่วยตัดสินด้วยว่าอะไรให้จะให้อยู่หรือจะให้ไปไหนดี
เขาอย่างเอาอย่างครูบานั่นแหละ
แต่เดี๋ยวก็ว่าพระอีกละโยมโอ
โอ้พระอาจารย์
ว่า
้ย
เขาถ้าเขาจองนานแล้วเราก็ต้อง
อ่า ใช
เออก็ไปนู่นเนาะเอา
่
จ้า
สรุปว่าญาติโยมให้ไปนู่น
ค่ะ
เพียงแต่ว่า
เนาะ
ใช่
อย่าลืมโพสต์ให้ทิศโพสต์ไว้อาจารย์
เออนั่นแหละที่โพสต์
อือฮะ
ด้วย แต่เดี๋ยว ก็จะว่าพระอย่างนู้นอย่างนี้อีกละ
เออใช่
ก็ วันจันทร์ก็ไปวันจันทร์หยุด ต่อไปก็อยู่ตามอัตภาพ ถ้ามีเรื่องมดเรื่องหมอจริงๆก็จะตะวันก็ไปอยู่ตะวันก็ไปทำโรงครัวที่นู่นแหละ ก็จะหาญาติโยมคนใดคนหนึ่งนั่นแหละนะ
โอ้ไม่เป็นไรหรอกครูบา
อยู่แถวนี้พระอาจารย์พระ
เออ
อืม
ไม่
อาจารย์
ทีก็ไอ้แหม่มนู่นแหละกับออฟ
เป็น
จ้า
ก็ออฟนั่นแหละ
จ้า
ไม่เป็น
ถ้ายาหมดอะไรหมดก็โยมน้องบ้างโยม
<laughs>
อือ
เกษมบ้างโยม
อ๋อ
ไม่เป็นหรอกหายดี
นั่น
อืม
เออ
เรียบร้อยแล้ว
โยมครูโยมครูเลย
เชิญคุณครู
จ้ะ
ชุดทำวัด
คุณครูอ๋อย
อ้าวดูเอาองค์เดียวนึงหรอก อืม อ้าวรับพรเด้อ
จ้ะ
<laughs> ค่ะ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน ยัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านรักขันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทพยดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระอริยสงฆ์ทั้งปวงตาทาโสถีภวันตุเตขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อทุกสถานที่เทอญ
สาธุ
เอาผักไว้ตั้งเยอะฉันได้เยอะหน่อย
สาธุ
อ้าวสวดมนต์แล้ว
จ้ะ
เทวดาชอบสวดมนต์เนี่ย
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โยโสคทาคโต อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวา โยอิมังโลกังสเทวกังสมารกังสพรัมมกัง สัสสามณพรหมยิงปะชังสเทวมนุสสันสยัง อาภิญญาสัจจิกตวาปเวเทสีโยธัมมังเทเสสีอาทิกัลยาณังมัชเชกัลยาณังปริโยสานกัลยาณังสัทธังสัพพยัญชนะเกวลปริปุณังปริสุทธังพระมจริยังปกาเสสีตามหังภะคะวันตังอภิปูชยามิตามหังภะคะวันตังศิรสานามามิ โยโสสวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิตามหังธัมมังอภิปูชยามิตามหังธัมมังศิรสานามามิ โยโสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะจิตังจตาริปุริสายุคานิอัตตปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสะ ตามหัสสังฆังอภิปูชยามิตามหังสังฆังศิรสานามามิ
พุทโธ
พุทโธสุสุทโธกรุณามหันนโว โยจันตาสุทัพพระญาณโลจโน โลกัสสปาปูปากิเลสคาตโก วันทามิพุทธังอหมาทะเรนตัง ธัมโมปฏิโปวิยตัสสุสัทธุโน โยมะคะปากาปาตาเพสปินนโก โลกุตโรโยจัตตทัสสติปโน วันทามิธัมมังอหมาทะเรนตัง สังโฆสุเกตายพยาติเขตะสัมปิโต โยปิปัสสันโตสุขตานุโพทโก โลลปะหิโนอริโยสุเมธโส วันทามิสังฆังอหมาทะเรนตัง อิเจวะไมกันตปิปูชเนยกัง วัตถุตยังวันทยตาทิสังขตัง ปุณังมยายังมะมาสัพพุปัทวา มาหุนตุเวตัสสะภะภาวสิทธิยา อิทัคคตาคโตโลเกอุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ธัมโมจะเทสิโตนิยานิโกอุปสามิโกปรินิพพานิโก สัมโพธคามีสุขตาเปเอทิโต มยันตังธัมมังสุตวาเอวังชนามาชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อัมปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปิชังนลปฏิปฏิทุกขัง สังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาเสยาทิตัง รูปูปาทานขันโท เวทนูปาทานขันโท สัญญูปาทานขันโท สังขารุปาทานขันโท วิญญาณูปาทานขันโท เยสังปริยายาธรรมรโนโสภควา เอวังพหุลังสาวเกวิเนติ เอวังภาคจาปัตตัสสะภาวะโตสาสเกสุอนุสาสนี พาหุลาปวัตตติ รูปังอนิจจัง เวทนาอนิจจา สัญญาอนิจจา สังขาราอนิจจา วิญญาณังอนิจจัง รูปังอนัตตา เวทนาอนัตตา สัญญาอนัตตา สังขาราอนัตตา วิญญาณังอนัตตา สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ตามยังโอติญญา ชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิ ทุกโคตินโนทุกขาปเรตา วะเปวะมนะมัสสะเกวลัสสะทุกขันขันทัสสะอันตากิริยาปัญญาเยธาติ จิรปรินิพุตัมปิปังภควันตังสารนังคตา ธรรมจาปิกุสังมัจจาตัสสะภะคะวะโตสาสนังยถาสติยถาพลังมนสิกโรมาอนุปติปาชามาสาสโนปฏิปติอิมัสสะเกวลัสสะทุกขันขันทัสสะอันตากิริยายาสังวัตตุ ชรามัมโมหิชานังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมหิปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว จะ ละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสโกหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกาลยานังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิ เราจะทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจจเวกิตาพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ อาหังสุขิโตโหมิ ขอข้าพเจ้าจงมีความสุข นิพทุโขโหมิ ขอข้าพเจ้าจงปราศจากทุกข์ อเวโรโหมิ ขอข้าพเจ้าจงปราศจากเวร อัพยาปโจโหมิ ขอข้าพเจ้าจงปราศจากความลำบาก อนิโคโหมิ ขอข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรคขัดข้อง สุขีอัตานังปริหารามิ รักษาตนให้มีความสุขเถิด สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้มีความสุขเถิด สัพเพสัตตาอเวราโหนตุ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรเถิด สัพเพสัตตาอัพยาปชาโหนตุ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนกันเถิด สัพเพสัตตาอนิคาโหนตุ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์กายทุกข์ใจเถิด สัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้มีความสุขรักษาตนเถิด สัพเพสัตตาสัพพทุกขาปมุจจันตุ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงพ้นจากความทุกข์เถิด สัพเพสัตตาลัทธสัมปติโตมาวิคันฉันตุ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าไปปราศจากสมบัติอันตนได้แล้วเถิด สัพเพสัตตากัมมัสสกากัมมทายาทากัมมโยนีกัมมพันธุกัมมปฏิสารนา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตน เป็นผู้รับผลของกรรม เป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิด เป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ เป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสันติกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาทาปวิสันติ จากทำกรรมอันใดไว้ ดีหรือชั่ว จากเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น สัพเพสัตตาสทาโหนตุ อเวราสุขชีวิโน ขอปวงสัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด กตังปุญญาพลังไมหังสัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้น จงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญ ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วนั้นเถิด โหนตุสัพพังสุมังคลัง ขอสุภมงคลทั้งสิ้นจงมี รักขันตุสัพพเทวตา ขอเทวดาทั้งปวงจงรักษา สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง โสติโหนตุนิรันตรัง ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีตลอดนิรันดร์เทินโหนตุสัพพังสุมังคลัง ขอสุภมงคลทั้งสิ้นจงมี รักขันตุสัพพเทวตา ขอเทวดาทั้งปวงจงรักษา สัพพธรรมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง โสติโหนตุนิรันตรัง ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีตลอดนิรันดร์เทินโหนตุสัพพังสุมังคลัง ขอสุภมงคลทั้งสิ้นจงมี รักขันตุสัพพเทวตา ขอเทวดาทั้งปวงจงรักษา สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง โสติโหนตุนิรันตรัง ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีตลอดนิรันดร์เทอญ
สาธุ
สวดมนต์เนี่ยอานิสงส์มาก เพราะมันให้เราจิตสงบสวดมนต์นะ
ไม่อยากสวดเลยแต่ฝืนสวด
<laughs> ทำไมมันดีเลยบุญหลายฝืนสวด จิตสงบ จิตสงบมันมีความสุขเจ้าของ
เนี่ย
คือความดันขึ้นหลายมันก็บ่มันก็บ่มีความสุข
สงสัย
ความดันพอดีมันก็มีความสุขคือกันละ
สงสัยโยมจะสงบอยู่นะอาจารย์
อืม
ไปเล่นเสียก็ไม่รู้สึกอะไร
ประเทศไทยเขาเนี่ย บ่ฉลาด
เออ
เขาก็คิดโอ้ฉลาด
เพื่อนไปด้วยกันอีกคน
ไม่เอาเงินคนไทยนะ เนี่ยเอาเงินคนไทย
คนหนึ่งเสียหกร้อยจะตายหกร้อย ไอเราก็หัวเราะ
เอาเงินคนไทยเอาเงินคนลาว เอาเงินคนเวียดนามเอาเงินพม่า
ไอเราก็หัวเราะ
เก่งฝรั่งเนี่ย เดี๋ยวมันเอาเงินมันหาได้เอาเงินให้กูหมดแหละ
ใช่
คำบอกว่าเอาจริงๆใช่ไหมโยมโยมเกษมว่าไหม
อ่า
แต่เนี่ยถ้าเมืองไทยเนี่ยถ้ามันทำคาสิโนนะ มันก็เอาเงินต่างชาติเหมือนกันต่างชาติก็ไปเล่นเสีย
เออ
โยมภูมิใจด้วยนะ
<laughs>
โยมหาเองโยมใช้เองไม่ได้
แต่
คุณครูย้ายไปแล้วนะ อุ้ยไฟขึ้นดีเลยงามเลย
อือฮึใช่